ป๋าแนนเพิ่งมาครับ ได้เที่ยวแรกครับ งานปากโปก็ประมาณสองสามร้อยเที่ยวครับ
งอยต่าง
เอานี่มันเต้นโรยเต้นกินเต้นโอย
เต้คือออยู่นะดินออยตับทิว มาช่วยรถแต่ไงไอ้นะตัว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 โยกันจะตับทิววันเบิดด่าง
มาสลมัยเดลี
อืม มาช่วยดูรถแต่ไงแต่ตัว มาถ้าตัวชุนแต่ไงตัวจะไอ้กีตัว
อีปกิปรับแต่เป็นไงมุนโรยนั่นนะแต่เป็นไงน้อโรยเลย
อืม
บ้านโรยเปิดเปิดคอยตีบันเปอร์เซ็นต์นะ
หน่อย
บ้านโรยนี่
ก็เคยพงในนู่นรถตะดมตะดมเนาะ
ราน
ในมาช่วยตัวรถแต่ใหญ่ใหญ่เราต้องนำแต่ใหญ่จะ
สมัยกี้สมัยกี้ก็รถเบอร์ละเงีย
ก็ว่าไงเรื่องมาถ้ามันนำแต่ใหญ่ตัวโยตัวจะไอ้เวียแต่
วันถ้าจบก็เลย
แกนวมถ้าตัวโรได้นะดินอยิมดับทิวตัว
ตุเตใหญ่
ตัวโยอ่ะอุ้ยใส่นึงแต่ว่า โยอ่ะไอ้เมียนเนี้ยเนาะ ประตูดิ ตัวโยกันสนุกตัวสนุกนู่นจีตัวเล่น่ะดิ
ว่านี่แตร
จะจะได้
นู้ยกรอยเนาะตีนู้ตุยกรอยเนาะนู้จ้องไอ้ตะบง
โอ้
เอาเสนุกเสนุกใจกา
น่ะ น่ะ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 ดินรอเลยเด้น่ะดินเมาช่วยเหรอ
เสนุกนะ
อืม น่ะดินเมาช่วยเลยไม่ดำปูดำมุยบ้างเอ๊ะ ไม่ดำปูดำมุยหลังทาราลองลองปูจ้ะ
มันเด้ง
ได้หมดยายดินสมัย
อ๋อกิมาตโย
ยายดินยายดิน อ่านู่นเวกไซต์นะปีกิมโย ได้เวกไซต์นะปีอยู่หมดใจหนึ่งไซต์นะปี ในกิมโย บาตุรุน เป็นสนุกเด้ออ่ะแบบ แบบมีดำปูวังเอ๊ะ
ซุ่มปูกี่ยี่ซุ่มปูน
ถ้ามันถ้าอ่าสัวแม็กไทยคันคันตะเฟืองตะเฟืองนะ พอบอตะเฟืองตะเฟือง
สิ่งตราตัวนี้จ่อ
มันพอตรา สัวแม็กตามสัวแม็ก
จำกี้ไอ้ตโย
นะ
ยังไงกี่ ชก
นะ
ของเจโน
เห็นหอยสมัยนั้นอะไรมันแวรุตยายเองแก แกออยอยู่อยากไป
โชเฟอร์ใหม่ครับขับรถไถด้วยครับรถดำด้วยครับ ป่าตายไม่มีครับโชเฟอร์นี้ จานผมตั้งแต่ออกไปบินเดี่ยวมากลับมา ขุดสระได้พอดูครับพอดูพอดูได้ครับ จานผม วันนี้ก็มาอยู่กับป๋านวมเหมือนเดิมครับ สระพอใช้ได้ครับ ลองขุดลึกดูครับ ข้างล่างเป็นดินทรายครับ เสร็จแล้วครับงานเสร็จแล้ว ทันครับ ลำยองก็ อุบิเหตุนิดหน่อยครับนี่ไปเอาร็อกกี้มาวิ่งแทนครับ ลำยองป่วยครับลำยองป่วย ป๋าแนนเช็คเที่ยวอยู่ครับ บรรยากาศก็เหมือนจะไม่รอดครับฝน ครับฝากกดติดตามอาจารย์ผมเรื่อยๆนะครับ